พี่น้องครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้องตัวแรก ปลานิลครับ ได้การครับแต้มแรกครับผม เรียบร้อยครับ ครับผมสวัสดีครับนานาทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มีเวลาว่างจักหน่อยครับ ประมาณ บ่ายๆครับมื้อนี้ พอดีหากันแล้วงานก่อสร้างครับก็เลยว่า สิมาตึกขี้กระเดือนครับ กะ เด็ดหางนี่ได้ครับถ้าตึกขี้กระเดือนปลานิลครับแนะนำให้เด็ดหางแล้วก็หาขี้กระเดือนแดงครับที่มันดิ้นๆนะ ขี้กระเดือนขอดนี่มันสิบ่อยากดิ้นครับ มันเป็นขี้กระเดือนทนถ้าขี้กระเดือนแดงดิ้นๆเนี่ยปลานิลมันสิเข้าดีครับ ครับผมมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ฝนตกครับ ทรงคือปลาคือสิบ่กินเบ็ดดอกครับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิแห้วหรือสิได้ครับมื้อนี้ก็ โทรไปถามพี่วุฒิแล้วพี่วุฒิอยู่ต่างจังหวัดครับผม ก็เลยมาตึกผู้เดียวเสียครับมื้อนี้ อาจมีเวลาอยู่ประมาณ2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงครับมื้อนี้ ครับ มาตามเบิ่งครับว่าสิได้ตัวหรือสิแห้วครับผม พี่น้องแก่ไปแล้ว โอ้โดนจนได้ นะครับโดนแล้วโดนแล้ว ใส่สวยๆ เอาครับพี่น้องพี่น้อง เอาปล่อยมัน แก่ไปครับ โดนครับโดน โดนจนได้ โดนจนได้ครับพี่น้อง มาครับมา ครับผมใส่สวยครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับแก่ไปไหนแก่ไปไหนแก่ไปไหน โอ้ยไม่โดน แม่ ไม่โดนครับ ถอนบัดนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวเล็กครับผม สุดยอดครับ ทันแล้วพี่น้อง ลอยลอย ลอย เอาครับพี่น้องทางพระดังพระเลื่อมครับ โอ้พี่น้องทางพระดังพระเลื่อม ครับผม เอาละครับพี่น้องพี่น้อง แม่ ใส่สวยครับตัวนี้ มา ครับผม มื้อนี้กะบ่ายประมาณบ่าย 3แล้วครับก็สิได้เก็บของเมือได้ครับอันนี้ เนื่องจากว่ามื้อนี้ฝนตกแห้งครับแห้งอยู่ครับ แต่ว่ามัน ปลาบ่อยากกินปานใดครับ มันอยากเคลื่อนน้ำฝนนะ ไอ้ก็ยังดีครับยังรอดแห้วครับ เพราะว่าขี้กระเดียนกะ มันก็บ่อยากดิ้นนะครับ ถ้าขี้กระเดือนดิ้นกะ มันก็สิประสบความสำเร็จกว่านี้นะครับ เพราะว่าขี้กระเดือนดิ้นกะเด็ดให้มันเป็นแผลจักหน่อย พอกินมันออก ครับปลาที่ได้ทั้งเบิดครับมันนี่ ได้ส่ำนี้ครับ พอได้กินครับ มีแต่ไส้น้อยน้อยหลายก็สิเอาไปปล่อยชะครับไส้งามแน่ก็ สิต้มกินครับ ครับผม ผมก็ฝากหน้าๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม